มีส้มตำ มีมะเขือ ลูกใหญ่ ต้มยำไข่ ปลาแดดเดียว ไอตัวเมื่อวานนี่ <laughs> ปลาแดดเดียว มากินข้าวด้วยกันนะทุกคน กินส้มตำวันนี้ไม่กินข้าว ใครหิวตักข้าวมากินพร้อมกันเลยนะ สะเดาก็มียอดอ่อนๆ เพิ่งเลิกงาน กลับมาก็อยากกินส้มตำ มีคนอยากสวัสดีด้วย มีคนอยากมาสวัสดีด้วย อร่อย ต้มยำไข่ ต้มยำน้ำข้น
แดดร่มลมแผ่ว
มาทานข้าวด้วยกันนะ อร่อย อร่อยแบบแซ่บๆ แล้วมีคนอยาก นั่งรอด้วยหนึ่งคน ต้องมีมารยาทไปโชค โชคก็อยากกินปลาใช่ไหม
หวยก็ไม่ถูกเอ้ยชีวิต
โชคก็อยากกินปลาใช่ไหม
38ออก47จะถูกหรือ
ทำเนะเนะ เนะ แมวเนี่ยนำโชค เมื่อวานนี้ อยากกินปลามากเลย กินปลาตัวที่กลัวเมื่อวานกลัวมากเลยเห็นปลาตัวใหญ่เมื่อวานนี้ โชคกลัววิ่งหนีเลยมันตัวใหญ่มากเลยเนาะ วันนี้กลายเป็นปลาแดดเดียวไปแล้ว โชคมีมารยาทหน่อยสิ ไม่มีมารยาทแล้ว นั่งรอก่อนลูก มีมะเขือลูกยาวอร่อย ทุกคนกินข้าวกับอะไรกันคะ
ไม่ได้ต่อย
อร่อย ทำไมอ่ะ โชอยากกินมากเลย โอ้โหเราเห็นไหมอ่ะเห็นไหมนะ อยากกินมากเลยขอกินปลาหน่อยเหรออ่ะ ลืมไปหมดแล้วมารยาทไม่เหลือแล้วไม่มีอะไรเหลือเลย เจอปลาเข้าไปไม่มีมารยาทเลย นั่งรอไม่ไหวเลย ต้มยำไข่ อร่อย โจ๊กพอแล้ว นี่มะเขือจะกินเหรอ นั่งรอก่อน ดูว่ามันแสบแค่ไหนเนี่ย ตัวเดียวเนี่ย6 โลนะเนี่ย แสบมากเนี่ย นั่งรอเลย ปลาก็อร่อย